สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามีสวนทุเรียนแปลงเล็กๆมานำเสนอนะคะ แปลงนี้พร้อมบ้านเลย อยู่ที่ตำบลวังหว้านะคะ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มีทุเรียนทั้งหมดนะคะ สามสิบเจ็ด ต้น อายุ ห้า ปีนะคะ ติดถนนด้านหน้าติดถนน หน้ากว้างเลยนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแล้วก็ติดถนนหน้ากว้างเลย การเดินทางก็ห่างจากตลาดสามย่าน แปด กิโลเมตรนะคะ หรือท่านใดที่ต้องการไปทะเลก็ใช้เวลาเดินทาง สิบห้า กิโล ทุเรียนให้ผลผลิตแล้ว อายุ ห้า ปีมีบ้านพร้อมเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อที่ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ